พี่แชมป์พี่แชมป์
หืม
ขอตังค์หน่อย5 บาท
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอ้า ก็จะเอาไปกินชาบูหม่าล่าไง
เฮ้ยมันมีด้วยเหรอชาบูหม่าล่าไม้ละ5 บาท
มีอยู่แถวแถวนี้นี่เองเดี๋ยวพาไป
อ๋อเหรอ
ป้าไปดูกันว่ามันมีจริงหรือเปล่า
ไม่เชื่อหรอกว่าจะมีอ่ะ
หัดเชื่อซะบ้างเดี๋ยวนี้ของดีอ่ะ5 บาทก็มีนะหรือเปล่า
สำหรับใครที่จะมากินสุกี้จินดา ต้องเตรียมเวลาเผื่อไว้เลย 1 ชั่วโมง คิวแน่นมากๆ
จะถึงแล้วเนี่ย ใช่รอ1 ชั่วโมง คนเยอะมากอ่ะ
45ครับสักครู่นะพี่ข้างบนชั้น3ว่างอยู่2ที่
อันนี้เราอยู่ในร้านสุกี้จินดาแล้วนะคะทุกคน เหมือนอยู่ประเทศจีน มีสายพานหมุนๆด้วยอ่ะ
จุดเด่นของร้านนี้คงจะเป็นน้ำจิ้มที่กลมกล่อม โดยเฉพาะน้ำจิ้มที่มีความหนืดของงา ทำให้เราติดใจจนต้องไปกินซ้ำสอง
โอเค อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆ ปรุงพวกน้ำจิ้มได้นะคะ อันนี้เลย นี่ปรุงเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ มันปรุงยังไงอะ
อันนี้เหมือนเขาปรุงไว้ให้แล้ว
อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋อเรามาดูส่วนผสมนะ มันจะมีเหมือนเบสจะเป็นซอสถั่วผสมงา แล้วก็ปรุงแบบมะนาว น้ำมันหอยซีอิ๊วอะไรเงี้ย แล้วก็พริก ผงชูรสก็มีให้ทุกคนคิดดูดิ เผ็ดแน่เลยอ่ะ
มันเหมือนมันมีงานะมีงา มีพริกมีน้ำมันงาแล้วก็มีเหมือนเต้าเจี้ยวปะไม่แน่ใจมันคืออะไรนะเดี๋ยวลองชิมอันที่เขาปรุงมาให้ก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไงลอง หืม เฮ้ยอร่อย มันก็เผ็ดแต่เผ็ดไม่มากแต่มันจะมีความแบบน้ำมันงาเยอะไม่งาแบบถ้าใครเคยกินโมโม่อะก็คืองาแบบนั้นเลย
อ๋อ
หลังจากที่เราจัดการเรื่องของน้ำจิ้มเสร็จแล้ว เราก็มาดูในส่วนของเนื้อ ผัก และน้ำซุปต่างๆ ที่เราจะเลือกมากินกันในวันนี้
นี่จินดาหม่าล่าเมนูของเขา มันจะเริ่มอยู่ที่ 49 บาท ซุปต้มตำรับเนาะ มีให้เลือกทั้งหมด 7 ซุปเลยทีเดียว แต่ว่าอันดังๆ ก็คือแน่นอนจะเป็นหม่าล่า คนที่ชอบกินวัว มันมีแบบว่ามันวัวด้วย แล้วก็แบบมะเขือเทศต้มยำกุ้งเห็ดหอมกระดูกหมู ก็คือเราจะจ่ายเงินให้กับซุป 49 บาท แล้วนอกนั้นก็แล้วแต่ว่าเราหยิบไม้อะไร 5 บาทใช่ไหมสีชมพู 10 บาท 20 20 30 50
อยู่ถ้าเล่นแต่สีขาวอย่างเดียวนี่หมดตัวเลยนะเนี่ย
เวอร์มาแล้วมาแล้วซุปมาแล้ว
ซุปมาแล้ว สรุปเรากินซุปกระดูกเหรอ
ก็แบ่งกัน
ซุปหม่าล่าของที่นี่ต้องบอกเลยว่าเผ็ดสุดๆ สำหรับใครที่ไม่มั่นใจว่ากินเผ็ดได้แล้วก็ แนะนำให้สั่งซุปกระดูกหมูแทนนะครับ
ความยากก็คือบางอันอะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแบบสมมติอันเนี้ยก็เข้าใจลูกชิ้นแต่ไม่รู้ว่ามันคือลูกชิ้นอะไรเพราะว่ามันไม่มีป้ายติดเราต้องมาเดาว่าสมมติอันนี้ลูกชิ้นหมูหรือลูกชิ้นไก่
มีเนื้อวัวหรือเปล่า
เนื้อ
พลาสติกมันไปลงไปต้มได้ยังไง
จุ่มไม่ได้ครับจุ่มไม่ได้ครับ
จุ่มไม่ได้
อ้าวมันต้องทำยังไงอะ
พลาสติกไงคุณ
อ๋อต้องเอาลงก่อนทุกคนคือเราจุ่มไปเลยไม่รู้อะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
เฮ้ยเอาไข่เอาไข่ อันนี้
มันแคบนะครับก็
เอาปลาหมึกไหมเอาแบ่ง
โอเคเดี๋ยวเราจะลองชิมน้ำซุปกันแล้วนะครับมีความนมนมนะมันแบบขาวๆซุปกระดูกหมูเดี๋ยวลองชิมดู เฮ้ยอร่อย
จริงไหม
เออมันนิดๆอะ
หรอ
หากินที่ไหนไม่ได้นะรสชาติมันแบบมีเอกลักษณ์อะสดชื่นเดี๋ยวจะลองซุปหม่าล่าให้ด้วย แซ่บสุดๆ
เวอร์จริงๆเอาเหรอ
เผ็ดเผ็ดจริงเผ็ดจริง ดูเหงื่อดูเหงื่อสองซุปนี้อร่อยเลยหม่าล่ากับกระดูกหมู
อุ้ยมันเดือดอ่ะอ๋อนี่ไหม อ๋อนี่เราอ่านภาษาจีนเป็นนะ
เบบี้อยู่ช่วยเราก่อนเราจะเบาไฟยังไงอ่ะกดอันไหน
นี่ไง
อ๋อทุกคนกดปุ่มเดียวนะอันนี้คือแรงสุดอันนี้คือเบาสุดเนี่ยไฟมันจะวิ่งตามเห็นปะ
นำเข้าจากจีนเลยจากจีน
สายพานทุกอย่างจีนหมดเลย
เหรอคะ
อุ้ยสายพานด้วยเหรอ
ใช่อันนี้ก็สั่งจากจีนถ้วยหม้อทุกอย่างสั่งจากจีนมีแต่ตะเกียบเนี่ยซื้อแมคโคร
อ๋อ <laughs>
อันนี้เปิดกี่โมงคะ
11 โมงถึง3 ทุ่มเดี๋ยวว่าจะขยายเวลาเพิ่มเหมือนสาขาหนึ่งเดี๋ยวในอนาคตอาจจะมี24 ชั่วโมง
โห
ว้าว24 ชั่วโมง เนื่องจากว่าหม้อมันไม่มีภาษาไทยแล้วก็ไม่มีภาษาอังกฤษเลยแล้วเราก็อ่านภาษาจีนไม่ออกด้วยเดี๋ยวเราจะใช้ Google Translate ที่เป็นตัวกล้องดูว่ามันจะแปลได้จริงเปล่าไหนลองดูดิทุกคนมันแปลได้จริงๆคืออันนี้สูงกลางต่ำอันนี้ก็คืออำนาจการยิงเดี๋ยวก่อนอำนาจการยิงคืออะไรพวกสงครามมาเนี่ยก็พอเข้าใจได้
แต่จริงๆไม่ต้องแปลก็ได้นะเพราะว่า
มันมีไม่กี่ปุ่ม <laughs>
นี่เราดูเราเอาไส้กรอกลง โอ้
โอ้ยมันจมลงไปนะทุกคนมันไม่เห็นอะไรเลยนะเพราะน้ำมันขุ่นมาก โอ้มันเป็นกิฟต์หนีบมาเหรอ
ใช
อุ้ยนวัตกรรม
่
Chinese
ชิมน้ำซุปก่อน ลิ้นชาแล้ว
เป่าก่อนสิเป่าก่อนสิ สงสารชาบูนะครับ
ลิ้นชาลิ้นชาจริง
ตอนนี้ ก็อยู่ลวกลิ้นน่ะอยู่ไม่เป่าก่อน
มันดูไม่ร้อนอะ แต่มันร้อนมากอะ
อาหารที่วิ่งมาตามสายพานอย่างไม่มีหยุดหย่อน ทำให้เราเพลิดเพลินได้ไม่น้อยเลยนะครับ
ตอนแรกนึกว่าน้ำซุปขาวมันจะเป็นแบบจืดๆไม่มีรสชาติแต่คืออร่อย
เหมือนเค็มๆแล้วก็มันไข่กระดูก
แต่อันเนี้ย บอกเลยคนไม่กินเผ็ดกินไม่ได้ต้องสู้พริก
เราจะเริ่มลวกเนื้อแล้วนะครับ ถาดนี้50 บาทนะ คือแบบ
เฮ้ย
ไส้กรอก ชีสเยิ้มคือเวลากินอ่ะน้ำซุปนี่เขาคิดตังค์เป็นหม้อปะ
ใช่หม้อละ49 บาท
โอ้แปลว่าถ้ายูอยากเปลี่ยนน้ำซุปอ่ะไม่เอาหม่าล่าแล้วยูก็ต้องจ่าย49 บาทเพิ่ม
อืม
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเราเสียสละเองเราจะกินของเผ็ดให้กับยูเดี๋ยวเราสลับหม้อให้
เอ้ย
เป่าก่อน ร้อนหรือเปล่า
อืมอืมอืมโอเค
อร่อย มันเป็นยังไงอ่ะ
ก็เหมือนมีครีมครีมชีสข้างในอ่ะ
คือก็เหมือนแบบชีสบันข้างนอกน่าจะเป็นเหมือนลูกชิ้นปลา
อืมอืม
เป็นไง
ดี
โอเคเดี๋ยวจะลองเอาเนื้อลวกหม่าล่าบ้างนะแกว่ง 2-3 ทีพอ
เผ็ด ร้อนไหม โอ้ยหน้าแดงมากแล้ว หน้าแดงมากแล้ว
เราได้หวังเราจีมาแล้ว
หวังเล่าจี
เวอร์ชั่นไทย
มันคืออะไรอ่ะน้ำแกงห้วยเหรอ
มันเป็นน้ำจับเลี้ยง
หรอ นี่ไง
อะไร
ไก่ ขาไก่
อ๋อตีนไก่
เออเออ
ทุกคน นี่ครับ
อยู่กินเหรอ
นี่คือตีนไก่นะครับ คือแบบเขาเลาะกระดูกออกให้หมดเลยนะเนี่ยสบายมากแบบพร้อมกินปกติตีนไก่เราจะต้องแบบไปขย้อนกระดูกออกใช่ปะแต่เนี้ยก็คือไม่มีละกินตีนได้เต็มเต็ม
ลองไหมล่ะ
มันมีความเอ็นกรุบกรอบ10 บาทใช่ไหม
เออ
คุ้มมากินอันนี้อย่างเดียวเลย หยอยหยอย10 บาทคุ้มเอา10 บาทมากินเยอะๆดีกว่าถ้ากินถาดละ50นะ4ถาดก็200แล้วนะ10 บาท200ได้20ไม้อ่ะ
ว้ายหมูสไลด์
หมูสไลด์ของจริง
Oh my god โอเคโอเคต้องรีบเอาลงเดี๋ยวเขาว่า
ที่ให้คะแนนเยอะๆเลยก็คือตีนไก่เขาเลาะกระดูกออกไปให้หมดแล้วอะ
เราเคยเห็นในทีวีแบบว่าเขามีเหมือนจ้างเลยนะที่แบบให้คนมาเลาะไก่อะใช้ฟันเลาะอะ
เฮ้ย ใช้ปากเลยเหรอ
เออ
เฮ้ย
จริง
ไก่ยังไม่ได้ต้มนะ
ก็คือต้มเสร็จแล้วแล้วเหมือนแบบถ้าอยู่คิดว่ามันจะมี machine อะไรในการเลาะกระดูกไก่มันต้อง advance มากเลยนะ
เออว่ะใช้มือใช้มีด
ก็เป็นไปได้ที่อาจจะใช้ฟันหรือเปล่า
น้องอันนี้มันคืออะไรโทษทีกำลังยกของเลย อุ้ย
แค่ขี้ริ้ว ฮะเหรอ
เหรอเอาไปเช็ดโต๊ะอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> สงสารน้องกำลังจะยกของก็โดนเรียกมาคุยอันนี้ของแพงนะถ้ากิน4อันนี้ก็200เรียบร้อยแล้ว กินเบคอน10 บาทมี10 บาท
จะนำ สไลด์
หมูสไลด์ ที่บอกจะกิน5 บาทไหน
อ๋อมันขึ้นเป็น10 บาทเหรอ
ไหน5 บาทมีสักอันไหมเห็นแต่สีเขียวเลย
เปลี่ยนใจ
ยังไม่มี5 บาทเลย
เปลี่ยนใจ10 บาทได้ไหม
ขอตังค์หน่อย สำหรับใครที่แบบกลัวไม่อิ่มนะเขามีข้าวสวยด้วยแต่ต้องสั่งแยกเอาเนื้อที่ลวกวางบนข้าวสวยก่อนเห็นไหมน้ำซุปมันจะไหลลงไปข้างล่าง
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
วางเสร็จปุ๊บจิ้มน้ำจิ้มหน่อย
ก็เอาเนื้อไว้บนข้าว ข้าวนุ่มเนอะข้าวดูนุ่มๆอ่ะ ร้อน ร้อนใช่ไหมดูก็รู้ ได้
ได้
ครบแล้วค่ะ
7เท่าไหร่นะ
733
โอเค
เมื่อกี้พวกเราได้ไปกินที่ร้านสุกี้จินดาเนอะของอร่อยก็คือจะมีน้ำซุปกระดูกหมูอันนี้คืออร่อยมากมันมีความนัวแล้วก็ความเค็มของน้ำซุปมันจะไม่ใช่น้ำซุปจืดๆที่เราคิดเลยคือไม่ใช่อร่อยมากแล้วก็ในส่วนของเรื่องราคาก็ดีมากแบบไม้ละ5 บาท10 บาทแล้วก็เนื้อก็จะแบบ50 บาทเนี้ยราคาดีมากเลยเมื่อกี้กินไป2คนประมาณ700กว่าบาทคุ้มมากเลยนะคะส่วนเมนูเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอกินไปสักพักก็จะมีไก่ทอดมาเพิ่มแล้วก็จริงมีกุ้งด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นของที่พลาดไม่ได้คือตีนไก่ <laughs> มันนุ่มใช่ไหมมันกรุบอะไรเงี้ยถ้ารายการ FoodTae ขอลาไปก่อนนะคะอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ช่องเราด้วยเนาะบ๊ายบายค่ะ